สวัสดีแฟนรายการส่องทะลุฟ้านะคะมาพบกับรายการยิปซีส่องทะลุฟ้าเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราก็มีเกร็ดความรู้นะคะ เกี่ยวกับปีชงของปี หกสี่ นะคะ มาฝากแฟนรายการยิปซีของเรานะคะ โดยปีชงนะคะของปี หกสี่ นะคะ ชงหลักๆเลยจะเป็นปีมะแม่นั่นเองนะคะ ปีชงร่วมนะคะ ต่อมาจากปีมะแม่นะคะ ก็จะเป็นปีจอนะคะ ปีฉลูแล้วก็ปีมะโลงนั่นเองนะคะ ปีชงนะคะมาจากความเชื่อของโหราศาสตร์จีนนะคะ ก็คือองค์เทพไทสวยนั่นเองนะคะ หรือที่เรียกอย่างหนึ่งก็คือเทพเจ้านะคะผู้คุ้มครองดวงชะตานั่นเองค่ะ มีอิทธิพลต่อการดำเนินชีวิตของแต่ละคนในทุกๆปีนั่นเองนะคะค่ะ แต่ถ้าเปรียบเทียบกับโหราศาสตร์ไทยนั่นเองนะคะ โหราศาสตร์ไทยของเราเนี่ยเปรียบเทียบก็คือเป็นดาวพฤหัส องค์เทพไทสวยเนี่ยเป็นดาวพฤหัสนั่นเองนะคะ ซึ่งดาวพฤหัสนะคะ ก็จะหมายถึงคุณธรรม ความดีโชคลาภแล้วก็ทรัพย์สิน เมื่อถ้าเกิดสิ่งใดมาปะทะหรือชงกับดาวพฤหัสปุ๊บเนี่ยค่ะ จะเกิดเป็นปีชงนั่นเองนะคะ แล้วเราจะมาดูกันนะคะว่าเราจะแก้ได้อย่างไรเอ่ยในปีชงของเรานะคะ มีอยู่สามอย่างหลักๆนะคะ อย่างแรกก็คือการไปไหว้เทพเจ้าไทสวยนะคะ ตามวัดจีนนะคะที่เราแนะนำนะคะ แล้วก็อย่างที่สองนะคะ จะต้องเป็นการทำบุญนะคะปล่อยโคกระบือ ทำบุญที่เกี่ยวกับสัตว์ ทำบุญบริจาคโลหิต เป็นการเสริมดวงชะตาของดาวพฤหัสนั่นเองค่ะ และอย่างสุดท้ายนะคะ เป็นการทำบุญเก้าวัดนั่นเองนะคะ โดยเน้นให้มีท่านพญายมราชนะคะ เพื่อรำลึกถึงความดีกรรมของเรานั่นเองนะคะ ค่ะ แล้วก็เรามาฝากกันที่ปฏิทินนะคะ ของอาจารย์บุญสุภานั่นเองนะคะ ได้เข้าห้องฟรีนะคะ ห้องของเรานะคะ เราจะเสริมให้มีโหราศาสตร์เข้าไปด้วยนะคะได้เข้าห้องฟรีปฏิทินอย่างนี้นะคะ แล้วมีปฏิทินตั้งโต๊ะนะคะ แถมมีปีนักษัตริย์นะคะ มาเสริมให้เราด้วยนะคะ ติดต่อมาได้ที่ ศูนย์ เก้า สี่ แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า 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 ค่ะ หรือ แอด ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ หก สาม สี่ สี่ ห้า เจ็ด แปด เจ็ด แปด ค่ะ ไม่ว่าคุณจะติดต่อมาดูดวงตรวจดวงชะตากับอาจารย์บุญสุภาหรือดูยิปซีกับอาจารย์ทิตตารีนะคะ หรือดูดวงจีนนะคะ คุณก็สามารถติดต่อเข้ามาในช่องทางนี้ได้เลยค่ะสวัสดีค่ะท่านอาจารย์
สวัสดีค่ะ
มาต่อกันที่ประจำเดือนมีนาคมนะคะ เป็นราศีมีนนั่นเองนะคะ เป็นที่ผู้ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาคมถึง สิบสอง เมษายนค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ สำหรับชาวราศีมีนนะคะ
เช่นเคยนะคะ การงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภค่ะ
ค่ะ ค่ะสำหรับชาวราศี มีนนะคะในเดือนมีนาคมนี้นะคะคุณ
มีน
เรื่องการงานของคุณนะคะคุณมีความโชคดีในด้านการงานนะคะถ้าคุณรองานคุณหวังงานหรือคุณ คิดที่จะ เดินหน้าหางานบอกได้เลยว่า คุณได้แน่นอนนะคะการงานคุณประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณรอคอยยิ่งถ้าคุณไม่มีงานทำและตอนนี้คุณวิ่งหางานอยู่หรืออะไรนะคะคุณมีโอกาสได้งานเลยนะคะมีโอกาสได้งานเลยนะคะแล้วก็จะมีคนชื่นชมยินดีกับคุณด้วยนะคะแล้วก็คุณจะมีความสุข
อืม
นะคะกับงานที่คุณได้นะคะส่วนเรื่องของการเงินนั้นเนี่ยก็บอกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ถึงแม้ว่าเราอยู่ในช่วงของของวัยกลางคนก็ดีนะคะก็ ยังไงก็แล้วแต่การเงินของคุณก็พอได้มาบ้างนะคะก็พอได้มาบ้างจากน้ำพักน้ำแรงจากสิ่งที่คุณมีพละกำลังในตัวเองนะคะเท่าที่คุณมีคุณก็ก็ได้มานะคะแต่ว่ามันก็เป็นไม่ไม่มากไม่มายนะคะแต่ก็ได้มานะคะส่วนเรื่องของความรักนั้นเนี่ยก็ขอให้คุณได้ยึดมั่นถือมั่นในตัวคุณก็แล้วกันนะคะว่าถ้าคุณมีความมั่นใจแล้วก็ มีความนิ่งอยู่กับตัวเองนะคะ ความรักนั้นเนี่ยมันก็ทำให้คุณผ่านพ้นไปได้นะคะด้วยดีนะคะก็ไม่ต้องกังวลอะไรมากถึงแม้ว่ามันจะทำให้คุณรู้สึกว่า คุณหงอยเหงาหรือหรือคุณรู้สึกอะไรก็แล้วแต่ในใจแต่ว่าความรักของคุณมันก็ก็ไม่เสียหายนะคะก็ดีค่ะส่วนเรื่องของสุขภาพนั้นบอกได้เลยว่าสุขภาพคุณแข็งแรงนะคะดีมากนะคะไม่ต้องเป็นห่วงในเดือนมีนาคมนี้นะคะส่วนเรื่องของโชคลาภนั้นเนี่ยนะคะก็ปล่อยให้มันเป็นไปตาม ปล่อยให้มันเป็นไปตาม อะไรธรรมชาตินะคะ จะเสี่ยงโชคหรือจะอะไรก็ตามก็ ไม่ต้องไปหวังอะไรมากนะคะแต่ก็คือเสี่ยงไปเถอะแต่ก็ให้ให้อย่าไปคิดอย่าไปหวังอย่าไปอย่าตั้งใจตั้งอกตั้งใจกับมันมากนักนะคะก็ปล่อยให้มันไปไปตามธรรมชาติได้ก็ได้เสียก็เสียเพราะว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆนะคะก็แต่ถ้าเราถ้าเราแบบหวังมากมันมันไม่ได้บอกว่าคุณจะได้แต่ให้คุณเสี่ยงได้นะคะถ้าคุณจะเสี่ยงแต่ให้มันเป็นไปตามธรรมชาติอย่าไปคาดหวัง
ค่ะ เพราะว่าไพ่ใบนี้ค่ะอาจจะเกี่ยวกับเจ้ากรรมนายเวรด้วยใช่ไหมคะหรือบุญกุศลที่เราเคยทำมาอันนี้เป็นความเชื่อ
ใช่เกี่ยวกับเจ้ากรรมนายเวรด้วย ใช่บุญขึ้นอยู่กับบุญกุศลที่เราทำมาด้วยนะคะก็อย่าไปคาดหวัง
ค่ะเดี๋ยวเรามาสรุปให้กับชาวราศีมีนกันนะคะ
ค่ะ
การงานนะคะอ่าหกถ้วยนั่นเองนะคะ ก็จะมีคนที่รอจังหวะนะคะ
มีโอกาสรอจังหวะค่ะ
ในการที่จะเริ่มงานใหม่ธุรกิจใหม่
ค่ะ ค่ะ
ว่าจะไปได้ดีไหมช่วงนี้กังวลนะคะ
ค่ะ
ในช่วงของมีนาโควิดจะเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ
คือเราอยากจะแสดงความยินดีกับชาวราศีมีนนะคะ ว่า
อืม
คุณได้งาน คุณประสบความสำเร็จ
ได้งานค่ะ
คุณจะทำธุรกิจอะไรคุณได้ทำนะคะ
ได้ทำค่ะ
ตรงนี้แล้วผ่านไปด้วยดีด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็การเงินนะคะ ก็คุณจะได้เงินมาแบบจากการทำงานนั่นเองนะคะ
จากการทำงานของคุณจากพลังที่คุณมี
ค่ะ จาก ที่คุณความสามารถของคุณนั่นเองนะคะจะก็คือเรื่องของการเงินเนี่ยก็จะยังอยู่ในจุดที่นิ่งแล้วก็พอตัวที่คุณกระทำนั่นเองนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานได้เงินจากการโชคลาภหรือได้เงินจากอะไรก็จะเป็นเป็นก้อนในส่วนที่คุณทำ
อืมอืมค่ะ กระทำเองค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วก็เรื่องของความรักนะคะคุณจะต้องมีการถ่ายเทในเรื่องของจิตใจที่คุณคิดวิตกกังวล
ใช่ค่ะ
ในเรื่องของความรักนะคะปล่อยวางแล้วก็เชื่อมั่นให้เน้นถึงการเชื่อมั่นเพราะจะมีสิ่งมาทำให้คุณน่ะหลายทางให้คุณคิดมากในเรื่องของความรักนะคะค่ะแล้วก็เรื่องของสุขภาพนะคะแล้วก็แสดงความดีใจนะคะว่าสุขภาพของคุณเนี่ยยืนหนึ่งนะคะไม่น่ามีอะไรเป็นห่วงนะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ในเรื่องของโชคลาภเนี่ยเป็นเรื่องของบุญเรื่องของกรรมอันนี้เป็นความเชื่อนะคะอย่างที่ท่านอาจารย์ได้บอกว่าโชคลาภเนี่ยให้เป็นไปตามธรรมชาติคำว่าเป็นไปตามธรรมชาติเนี่ยเราไม่สามารถรู้ได้ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
เราไม่สามารถรู้ได้ว่าแต่ละท่านนะคะทำบุญหรือสร้างอะไรไว้มากขนาดไหนนะคะก็ปล่อยไปอย่างเช่นบางท่านเนี่ยโอ้ยไม่เคยทำบุญเลยไม่ได้อะไรคาดหวังเกินไป
ใช่ค่ะ เกินไปมันก็
ก็ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
ใช่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของอ่าในสิ่งที่ควรที่จะเป็นในเรื่องของธรรมชาตินั่นเองนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะ